สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การงาน คนที่ทำกิจการส่วนตัวหรือทำงานค้าขาย อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ กิจการการค้าขายซบเซา จะทำกำไรได้ยาก ใครจะมาชวนลงทุนปฏิเสธไปก่อนค่ะ เพราะมีโอกาสถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกโกงได้ คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน อาจมีความรู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบ ถูกใช้งานหนัก โดยที่คนอื่นไม่เห็นคุณค่า ให้จัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดีนะคะ ท้อได้ล้มได้ แต่อย่ายอมแพ้นะคะ การเงินอาจจะมีเรื่องต้องเสียเงินไปในเรื่องของเก่าๆ อาจจะเสียไปในเรื่องของสิ่งเดิมที่มันค้างค้างที่ยังจัดการไม่จบ อาจจะเสียเรื่องหนี้สิน หรือภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราต้องรับผิดชอบ มันอาจจะมีหลายเรื่องก็ค่อยๆจัดการ ค่อยๆเคลียร์ไปค่ะ เดี๋ยวสถานการณ์มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่าเพิ่งหมดหวังหมดกำลังใจไปนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ให้ระวังในเรื่องของข่าวลือ เรื่องของการพูดต่อๆกันมา ถ้ามีคนรู้จักเข้ามาให้ข่าวว่าเจอแฟนเราไปกับคนนั้นคนนี้ ไปที่นั่นที่นี่ ทำอะไรกับใคร ถ้าได้ยินข่าวแบบนี้นะคะ คุณต้องตั้งสตินิ่งไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นไปชวนทะเลาะนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้ยินมา มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ค่ะ ต้องพิจารณาดูดีๆนะคะ ค่อยๆสืบหาความจริงที่เกิดขึ้น ระวังประเด็นดราม่าต่างๆ ข่าวลือต่างๆ อาจส่งผลให้ความรักของคุณสั่นคลอนได้นะคะ ความรักสำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามาคุยด้วยค่ะ แต่การคุยครั้งนี้นะคะ ยังไม่ชัดเจนค่ะ ว่าเขาจะเข้ามาจีบเราไหม หรือแค่คุยเฉยๆ อาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ แต่ยังเป็นการคุยกันที่แบบไม่ค่อยชัดเจน มันยังคงมีความก้ำกึ่งกันอยู่ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเขาคิดยังไงกับเรา ชอบเราจริงไหม หรือจริงจังกับเราจริงไหม หรือว่าแค่คุยแบบหยอกๆเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าก็ให้คุยๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจให้ใจเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของสายตา การล้าของสายตา บางทีเราอาจจะเล่นมือถือนานเกินไป หรือจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานเกินไป ก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีอาการปวดแขน ปวดข้อไม้ข้อมือต่างๆนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นๆหายๆค่ะ พอหายเสร็จมันก็จะวนกลับมาอีก เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภ อาจจะมีบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มากมายอะไรนัก เลขนำโชคของคุณคือเลข ห้า หรือเลขจำพวกที่เป็นเลขเบิ้ลทั้งหลาย หรือเลขตองทั้งหลายนะคะ